สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดสุผู้สุคน มามื้อนี้จะมานำเสนอคลิปของมนุษย์ถ้ำเห็นหลายคนนะจ่มหาว่าว่าคิดฮอดลาวเนาะอยากให้นำเสนอคลิปของลาวแน่นะ อ่ามื้อนี้ข้อยก็จะมานำเสนอคลิปของลาวเนาะซึ่งเป็นคลิปล่าสุดของเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนเก้านี่แหละนะของมื้อนี้แหละนะที่เราได้ออกมานำเสนอเรื่องที่ว่า จง เจาะจงเฉพาะถึงบุคคลสองบุคคลนี่นะ ผู้อาวุโสทางฝั่งไทยที่เพิ่นเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์เนาะวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ระหว่างไทยลาวหรือว่าหลายประเทศเนาะ มนุษย์ถ้ำนะ ไปติดตามเพิ่นฟังหลายคลิปนะแต่ก็บ่ได้มีความรู้หรือว่าสาระเข้าสมอง แต่ว่าสมองก็ยังอยู่ในขีดจำกัดที่ว่า อ่า ยังแยกบ่ออกนะนะ คล้ายๆว่าฝาถ้ำปิดอยู่ก็เลยบ่เปิดรับโลกภายนอกนะ อ่ะเราไปฟังคลิปของมนุษย์ถ้ำกันว่าเพิ่นจะเว้าถึง สอง ผู้อาวุโสนี่ทางฝั่งไทยว่าแนวใดนะไป
แนวคิดเนาะ ปัญญา คิดว่าการพัฒนาการเฮียนฮู้ จบปริญญาโทปริญญาเอก สิคิดคำนึงสรรหาเว้าว่าสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อมิตรประเทศ ซุมเจ้าสองคนนี่บ่ดีเด้อสหายเด้อเด้อบักเฒ่าเด้อ หลายคลิปและติดตามพวกเจ้าเว้าว่ามานี่เจาะจิ้มงัดแงะ สรรหาความเว้ามาก่อกวนปั่นป่วน อยากให้มันเกิด อยากให้มันเป็นสิ่งที่มันเจ็บมันปวด บ่ดีเจ้านี่ บ่คำนึงถึงคนทั้งสองชาติ แนวคิดอุบาทว์บ่สร้างสรรค์ปากเว้าเน่าเหม็นซัวหลายพวกเจ้าสองคนนี่ เปลี่ยนซะเด้อสิเปลี่ยนละเปลี่ยนหลายคลิปที่ติดตามนี่ ควรคิดควรอ่านสิ่งที่มันดีมีประโยชน์ ต่อคนส่วนใหญ่ เว้าว่าหมาบ่แดก
อันนี้นี่นะนะเขาจบสูงได้นะฉะนั้นรายการที่เขาจบสูง เขาจะเอาวิชาที่เฮียนฮู้มาหันเขาจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าวิเคราะห์นะเข้าใจบ่นะ มนุษย์ถ้ำยังอยู่ใน เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังกะ ยังอยู่ในถ้ำนะยังบ่ออกสู่โลกภายนอกนะ จะบ่ ฮู้บ่เข้าใจคำว่าวิพากษ์วิจารณ์ วิเคราะห์แยกแยะนะยังออกจากเรื่องนี้บ่ทันได้นะยังบ่ทันเข้าสู่เรื่องนี้นะ ถ้าผู้ใดวิพากษ์วิจารณ์หรือเอามาวิเคราะห์บ่ถึกหูถึกตาบ่ถึกใจก็สิออกมาแนวนี้แหละนะ นี่นะ การที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์เว้าให้ถึง ให้มีความคิดในแง่คิดนะ ตั้งสติก่อนนะ ตั้งสติและตั้งใจฟังว่าเขาเว้าถึงเรื่องหยัง แล้วไปเอาเรื่องราวสื่อสารที่เขาเว้าออกมานั้นนะ เอาออกมาตอบโจทย์ตอบเขานะ เอาตอบแบบคือคนมีความรู้ ຢ່າສູ່ລາມພະລາມຈົວ ຢ່າສູ່ໃບ້ແບບເລື່ອງໄຮ້ສາລະ ເຂົ້າໃຈບໍ່ນະ? ອັນໃດທີ່ເຂົາເວົ້າວ່າ ເອີ ໃນສິ່ງທີ່ເຂົາເວົ້າເປັນເລື່ອງຜິດນະ ຍົກຂຶ້ນມານະ ເຂົ້າໃຈບໍ່ນະ? ຍົກຂຶ້ນມາເອົາມາເປັນປະເດັນ ແລະກໍເອົາມາເວົ້ານະ. ຈະໄປສັ່ງໃຫ້ເຂົາຢຸດວິພາກວິຈານ ຢຸດຫ້າມ ເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເດີ້ນະ ບໍ່ມີໃຜໄປຟັງເຈົ້າ. ນີ້ນະ ເຂົາເປັນຍຸກທີ່ທັນສະໄໝ ບົດຮຽນທີ່ຮຽນມາເຮົາຕ້ອງນຳເອົາມາໃຊ້ນະ ເອົາມາອະທິບາຍໃຫ້ຄົນເບິ່ງ ເອົາມາວິເຄາະໃຫ້ຄົນເບິ່ງ ເອົາມານີ້ນະ ໃຫ້ຄົນມັນມີຄວາມຄິດນະ ເປັນບົດຮຽນມາສອນໃຫ້ຄົນມີຄວາມຄິດ ພໍມີຄວາມຄິດແລ້ວຄົນກໍຊິຄິດໄດ້. ຖ້າຈະເບິ່ງໃນອີກແງ່ມຸມໜຶ່ງກໍຄືເຂົາຊ່ວຍເປີດຫູເປີດຕາໃຫ້ຄົນຫັ້ນ ອ່າ ມີຄວາມຄິດທີ່ຈະກ້າສະແດງອອກມາ ກ້າເວົ້າກ້າວ່າໃນສິ່ງທີ່ພวกเขาเว้าพวกเขาว่า ອີກຢ່າງໜຶ່ງພວກເຂົາກະໃຫ້ບົດຮຽນນະ. ລອງເຮັດຄືເຂົາແມ້ ລອງຕອບນີ້ແຕ່ລະຄົນໃຫ້ມັນມີສາລະ ໃຫ້ມັນມີຄວາມໝາຍສຳຄັນ ໃຫ້ມັນເຂົ້າເຖິງຄຳວ່າວິເຄາະແຍກແຍະເບິ່ງຈັກເລື່ອງໜຶ່ງດູນະ. ອັນຢ່າສູ່ໃບ້ຫຼາຍ ໄປສັ່ງຜູ້ນັ້ນວ່າ ເອີ ອັນ ໃຫ້ເຂົາຢຸດນະ ຄືເຈົ້າບໍ່ມີສິດໄປສັ່ງເຂົາ ທຸກມື້ນີ້ເຂົາບໍ່ຟັງຂີ້ເຫຼົ້ານະ. ໂອ້ຍ ເຈົ້າບໍ່ມີສິດໄປສັ່ງເຂົາ ທຸກມື້ນີ້ເຂົາບໍ່ຟັງຂີ້ເຫຼົ້າ ເຂົາຟັງແຕ່ເລື່ອງລາວທີ່ມັນເຮັດໃຫ້ຄົນຫັ້ນ ອ່າ ມີຄວາມຮູ້ ມີຄວາມຄິດນະ ມີການໂຕ້ວາທີກັນ ເຂົ້າໃຈບໍ່ນະ? ອັນເມົາເຫຼົ້າຂາວແລ້ວອອກມາໃບ້ນີ້ເຂົາບໍ່ຟັງເດີ້ນະ ມະນຸດຖ້ຳເດີ້ນະ. ລອງເຮັດ ເອົາປະເດັນສຳຄັນແລ້ວມາເວົ້ານະ. ອັນຢຸດສະກ່ອນ ອັນພວກອັນເລື່ອງເຫົ່າຫອນ ເລື່ອງອັນມີຄວາມຄຽດແຄ້ນທີ່ເຂົາປູກຝັງຝາຖ້ຳປິດຢູ່ໃນນັ້ນ ເອົາອອກມາ ແງະຝາຖ້ຳອອກມານະ ອອກມາຈາກຖ້ຳໃຫ້ໄດ້ກ່ອນ ສູ່ໂລກພາຍນອກ. ຍຸກນີ້ມັນຍຸກໃໝ່ນະ ໃຫ້ທັນຄືປະເທດອື່ນເຂົານະ ທີ່ ອ່າ ເຂົາຮຽນຈົບມາ ຮຽນຈົບປະລິນຍົງປະລິນຍາ ແລ້ວເຂົາເອົາມາຄວາມຮູ້ເຜີຍແຜ່ຄວາມຮູ້ໃຫ້ຄົນເຂົາເບິ່ງ ໃຫ້ຄົນເຂົາ ອ່າ ເຂົ້າໃຈເນື້ອຫາຕ່າງໆນະ ບໍ່ວ່າຈະຜິດຫຼືຖືກກໍຕາມແຕ່ນະ ຈະຜິດຈະຖືກ ລອງເອົາເວົ້າໃຫ້ໄດ້ຄືເຂົາສັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ສັກແງ່ມໜຶ່ງຊະ ເອົາ ແງະ ງະ ງັດ ແງະ ແງະອອກມາໃຫ້ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງຊະ ເອົາອອກມາເປັນວິທີໃຫ້ເຂົາເບິ່ງນະ.
เขาเรียนจบสูงนะ เขาใช้ความรู้ที่เขามีมานำเสนอสื่อมวลชนนะ นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนมีความรู้ความฉลาดนะ เขาบ่ได้เอาความรู้ไว้แบบ อืมนะ เอาไว้ในถ้ำนะ เรียนจบมาแล้วก็แล้วสินะ พอมีคนวิพากษ์วิจารณ์และมีคนเว้าออกมาต้องไปตอบโต้เขาด้วย อ่า คำที่นี่นะ มันบ่สุภาพหรือว่าไปสั่งห้ามเขาอะนะนะเซาก่อนเด้อนะ เพราะยุคนี้เป็นยุคใหม่นะ บ่แม่นยุคเต่าล้านปี หรือว่าบ่แม่นยุคมนุษย์ถ้ำนะ มันเป็นยุคโซเชียล เจ้ากล้านำเสนอให้คนลาวเข้าใจคือเขาบ่ล่ะ นี่เขานำเสนอเรื่องพวกนี้นะ บ่ว่าจะไทยจะลาวนะ จะผิดจะถูก เขาจะคิดได้แยกแยะนะ เขาก็มีการโต้เถียงกันด้วยเหตุด้วยผลนะ เขาบ่ได้การโต้กันด้วยคำที่ว่า เออเจ้าต้องหยุดนะ เฮาฮ้อนนะ เขาบ่ได้ก่อกวนปั่นป่วนนะ คนที่พยายามวิเคราะห์วิจารณ์หรือว่าเว้าให้ฟัง มนุษย์ถ้ำพวกนี้จะบอกว่าอันปั่นป่วน ที่แท้อันปั่นป่วนแท้ๆคือหัวแตกพวกเพิ่นนะ พวกเพิ่นบ่ยอมเอาความรู้หรือว่าเอาความที่มีสาระเอาประโยชน์ที่เขาเว้าเข้าไปพัฒนาอยู่ในนี่นะ มีแต่อ่ะปิดฝาถ้ำไว้ ฉะนั้นแหละจะยากที่หลายคนจะเข้าฮอดเข้าถึง หรือว่าความรู้ที่โลกภายนอกมีจะเข้าไปสู่ในนี่แหละนะ ในโลกของพวกเขา อย่าสู้ไปสั่งให้ผู้นั้นเปลี่ยนหรือผู้นั้นเปลี่ยนแทนเจ้าเด้อนะ เจ้าลองเอานี่นะ เจ้าลองเอานะ เอาเหตุและผลไปตอบโต้กับเขาแม้คนจะฟังเจ้าหลายขึ้นได้นะ เจ้ากล้าเอาเหตุและผลไปตอบโต้กับสิ่งที่พวกเขาเว้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์และวิเคราะห์ออกมาบ่ระหว่างไทยลาวนี่นะนะ นี่เจ้าก็เท่าคือเขาได้นะ หรือว่าเจ้าอาจจะยังน้อยกว่าเขาอีกนะ แต่ว่าหน้าเจ้าไปแก่กว่าเขาแล้ว เจ้าฮู้จักบ่มนุษย์ถ้ำนะ เจ้าอาจจะแก่กว่าเขาแล้ว เพราะว่าหน้าเจ้าไปไกลกว่าเขาแล้วนะ เจ้ายังน้อยอยู่นะ แต่หน้าเจ้าไปไกลกว่าเขาแล้วนะ พวกเขาอาจจะเป็นผู้อาวุโส แต่พวกเขายังดูดี มีราศี มีราศีสง่านะ เขายังเป็นคนที่อาวุโสที่มีเหตุและผลที่พยายามอธิบายให้คนเบิ่ง ให้สื่อมวลชนเบิ่ง ให้ประชาชนเบิ่ง บ่ว่าจะไทยจะลาวนะ ลองเฮ็ดตามเขาเบิ่งไหมนะ ลองวิพากษ์วิเคราะห์วิจารณ์คือเขาให้ได้ก่อนนะ เอาบทเรียนที่เคยร่ำเรียนมานั่นนะนะ แบบว่าเมื่อก่อนตั้งตนเป็นอาจารย์เด้อ อาจารย์เพชรประกายเพิ่นนะนะ <laughs> อะเอาคำว่าเหตุและผลนะ มาวิเคราะห์วิจารณ์ให้คนลาวฟังนะ บ่แม่นจะเอาแต่ว่าไปชี้หน้าเขา เออต้องต้องจุหยุดเดี๋ยวนั้นหันมาไล่สาระคนเขาบ่ฟังนะ เขาจิเบิ่งว่าดักดานอยู่บ่ออกจากถ้ำสู่โลกภายนอกเด้อนะ